บรรยากาศ ยามเช้าอยู่ที่ตลาดบ้านนาโดน
เจสันขายตีน
บ่
ขายตีนขายปีกไก่กันห้าร้อยกีบ
ขายตีน ตีนไก่เนาะ
เอ๊ะอันนี้
ขายตีนไก่นะอ๋อขายลาบเนาะลาบควายวะ
อัน เออลาบกล้วย
ลาบควาย
ครับลาบกล้วยกับข้าวเมา
อืมโอ้มีหอดข้าวเมาคน
เออ
เอาข้าวเมาในห้าพันเลย
สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวสอนอีกเช่นเคยเนาะ คลิปนี้บ่าวสอนสิพาพี่น้อง ไปเลาะ ไปเที่ยวตลาดเช้าบ้านนาโดน เมืองท่าแขกแขวงคำม่วน อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศ ยามเช้า อยู่ที่บริเวณเรือนของบ่าวสอน อากาศมื้อนี้ก็สดชื่นแจ่มใส บรรยากาศ ยามเช้าเนาะ อากาศดีดีพี่น้องเอ้ย คล้ายๆคือยามหนาวเลยเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเรา ไปเลาะไปเที่ยวตลาด เช้าบ้านนาโดน
ตอนนี้บ่าวสอนจะอยู่ที่เส้นทางเลขที่สิบสามไทยเนาะ อันนี้เป็นบ้านดงกระแสนติดกับบ้านนาสะอาดนะพี่น้อง ตลาดที่บ่าวสอนจะไปห่างจากนี้ประมาณ สี่ สี่หรือห้ากิโลเมตรแหละนี่แม่นบ้านนาสะอาด เมืองท่าแขกคือกันพี่น้อง บ้านนาสะอาดถือว่าเป็นจุดซุมเนาะเป็น บ้านใหญ่ มีตลาดมีร้านค้า เป็นเขตจุดซุม อันนี้เป็นตลาด บ้านนาสะอาดเนาะที่บ่าวสอนเคยพาพี่น้อง มา เลาะมาเบิ่งเนาะแล้วก็สิมีร้าน ขายมะกล้วยเนาะของพี่น้องเผ่าม้งเนาะ วางขายอยู่แคมทางนี่ ร้านขายมะกล้วยเนาะ กล้วยหอมพี่น้องเอ้ยอยู่นี่ก็สิมีทางสี่แยกเนาะ แยกหนึ่งแม่นไปบ้านดงใต้ แยกทางเมืองขวามือแม่นไปบ้าน ปากซองหน้าแสเนาะ อ่าแยกไปบ้านดงใต้เนาะไปโรงงานเกลือกะลี่ ไปซื้อข้างหน้าแม่น เข้าในตัวเมืองท่าแขกแล้วก็ขึ้นเวียงจันทน์เนาะพี่น้อง บริเวณนี้ก็สิมีร้านอาหาร มีร้านขายของกินมีปั๊มน้ำมันเนาะมีร้านแปลงรถจากบ้านนาสะอาดเข้าไปหาเทศบาลเมืองท่าแขกประมาณ สิบสองกิโลเมตรพี่น้องเลย ใช้เวลากับประมาณ ถ้าขี่รถจักรเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ สามนาที ขี่รถใหญ่น่าจะประมาณสิบห้า ถือว่าบ่ไกลปานใดเนาะ แต่ละมื้อก็สิมีรถบรรทุกแล่นสวนซนกันไปมาพี่น้องเลยเนาะ ต้องระมัดระวัง ตอนนี้บาสอนฮอดบ้านคำขี้ไก่เนาะเมืองท่าแขกคือกันเนาะ บ้านคำขี้ไก่ติดกับบ้านโพนเยีย ติดกับบ้านนาสะอาดเนาะ บ้านบ้านคำขี้ไก่นี่ก็สิมีตลาดขายอาหารธรรมชาติแคมทางนะพี่น้อง อ่าบาสอนเคยมาถ่ายพี่น้องเบิ่งหลายเทื่อแล้วเนาะ ธรรมชาติเนาะสองฟากทางพี่น้องเลย ตอนนี้มาสอนอยู่ระหว่างบ้านโพนเยียน้อยหาบ้านนาโดนเนาะ ไกลซอนบ้านนาโดนแล้วพี่น้องรถแก้ท่านขายเนาะท่านดำ ท่านดำไฟ ตอนนี้มาสอนจะฮอดบ้านนาโดนแล้วพี่น้อง ก็บ่ไกลจากเทศบาลเมืองท่าแขกพอปานใดเนาะ ตลาดเช้าเพิ่นเปิดทุกๆเช้าพี่น้องเอ้ย เปิดแต่หกโมงหาเจ็ดโมงเช้าเนาะ โอเคไปเจอกันอยู่ที่ตลาดพี่น้อง ตอนนี้บาซอนก็มาฮอดตลาดเช้าบ้านนาโดนแล้วเนาะตลาดติดแคมทางเลขที่สิบสาม ติดกับแคมทางใหญ่เนาะพี่น้องนี่บรรยากาศ อ่ายามเช้าอยู่ที่ตลาดบ้านนาโดนก็สิประมาณนี้เนาะผู้คนถือว่า หลายพอสมควรพี่น้อง อย่างรอเบิ่งของอยู่ของกินก่อนเนาะว่าสิมีหยังเนี่ย มีต้มเลือดหมู
จักแลเดี๋ยวนี้แหละเขาจักให้
วันศุกร์
กินกล้วยห้าสิบ
โอ้ไหว
ก้อยหอยวะเนี่ย อ๋อ
ก้อยมะลิน
ก้อยมักลิ้นไม้ใส่หอย
ไม้หอยเนี่ยอืมรวมเดียว
ขายได้ใด
ห้าพัน มามาขายแน่นี่นะ
บวง บวงละพันบ่
อยากได้ห้าพันก็ได้อยากได้สิบพันก็ได้
เอาห้าพันนะ
ขายห้าพันเลยนะ
ซุปก้อยมักลิ้นไม้
อืม
นี่สิงัวบ่
กล้วยนะ
สินควายโอ้ เพียเพียบ่เนี่ย
เพี้ยเออเพี้ยมันน่ะนะเพี้ยสดๆเลย
โอ้สดๆเลยเนาะ ควายน้อยบ่
เออ
สินควายน้อย
ถุงห้าสิบ
อ่าสี่พันเนาะ
ซีนกล้วย
บรรยากาศคนกำลังหลายนะ
เอออันห้าร้อยกีบอ่าเออหนึ่งเดซันขายตีน
บ่
ขายตีนขายปีกไก่อันห้าร้อยกีบ
ขายตีน ตีนไก่เนาะ
เด้อันนี้เลย
ขายตีนไก่นะ
อันนี้เลยสี่อันห้าพัน
ตีนห้าร้อยกีบบ่
เอออันนี้ละห้าร้อยกีบจะซื้อค่อยๆแน่ไม่ผู้ใดขายห้าร้อยคันบอกค่อยนี่ขายอันห้าร้อยกีบ
อ๋อ โอ้ขายชื่อ
กันนั่นเลย
อย่างรอก่อนยังเดี๋ยวจะมาเว
เท่าใดฮะ ก็หาอันอันห้าร้อย
ขายตีนไก่ ขายข้าวนม รอก่อน <laughs>
บาทหนึ่งห้าในเศร้าพันค่ะ
สินหมูเสือสินหุ สินงัวสินควายเนาะ ข้าวผัดข้าวเปียก เป็นตลาดประจำบ้านเนาะพี่น้องไงเนาะ พ่อค้าแม่ค้าส่วนหลายก็อยู่ภายในบ้านนี่เนาะ อันนี้ขายข้าวเปียก
ฮัลโหล
บ่แม่นข้าวเปียกเนาะกรณี
กรณี <laughs> หมกปลากล้วย
กรณี เอาปลานิ่นบ่
แม่นหมกปลานิ่นไหน
อ่าปลานิ่น โซนอาหารธรรมชาติจะอยู่โซนนี้เนาะพี่น้องนี่ อันนี้หอยหอยจูบ
สองพันสามร้อย
หอยจูบ
สามมัดนี่นะห้าพัน
หมักทั่ว
นี่มักทั่วเด้อสามมัดห้าพัน
ยายตัวสั้นไม่มีหรอ
สั้นเบิด
ตัวขึ้นมาตื่น
ขายลาบ
ฮะ
สั้นเบิดเลย
ตัวสั้นเฮ็ดให้เฮานี่เด้อ
ติดนี่มาเด้อลาบเจ้าค่ะ
ติดนี่
โอ้ขายลาบเนาะลาบควายวะ
เออลาบกล้วย
ลาบควาย
ครับลาบกล้วยกับข้าวเมา
อืมโอ้มีหอดข้าวเมาว่ะ
เออ
เอาข้าวเมาในห้าพันนี่
ขายแต่สิบพัน
ฮะ
ขายแต่สิบ
ขายได้สิบ
เออซื้อแล้วสิบพันเนี่ย
อ่าติดหนี้ได้ซื้อนะ
เออ ติดมีไว้
ติดหนี้ติดหนี้ เขาเรียกว่าขายห้าพัน
เจ้าเข้ามาแต่เช้าสถาน ลาบซีนลาบซีนขมเมาขมเมามาเลยสิโตสองคนสิโต
บรรยากาศ ผู้คนกำลังพากันมาเลาะจับจ่ายซื้อขายเนาะ ตลาดเช้าบ้านนาโดน <coughs> มันขายไก่ครับ ไก่พันธุ์บ่
ใส่พัน
อ๋อไก่พันธุ์มันไก่ลาด
ตัวสามสิบห้า
ได้ยังกะติ
นี่บ่ตัวใด
ซื้อ <coughs> ก้อยหมักลิ้นไม้
เออ
ได้ไก่พันธุ์เนาะ ซื้อยัง เอาก็มาเอาก็ อันนี้ชิ้นหมูเนาะ
เอาลูกคลิปเลยตัวนี้เด้อกายหน่อยนึง
หน่อไม้ <coughs> หน่อไม้ไล่บ่หน่อไม้ไล่ต้มผักขาวทองยังบ่สุกคักเนาะมะกล้วยเนาะ <laughs> ยังบ่สุกคักเทื่อ
เด็กบักมาวาง
อืมได้ได้ได้
ตัวนี้สดล่างวันนี้นะ อันนี้ ก็จะซื้อกับตาไหม
<coughs> มีร้านค้าของกินสุก
เอ้มาเลาะ
อ๋อมาเลาะบ่ได้มาโดนละเป็น
ซื้อน้ำแน่
เป็นปีละ
ปีละ
เอาไว้มาซื้อวันจันทร์อังคารเอา
อ่า
<laughs>
ตัวเอาสามเด้อมันเด้อพ่อจะไปหาซ้อนมากันซ้อนซ้อนลงแค่นั้น
โอ้หน่อไม้
ของนี่เป็นน้อยสาวอันนี้
โอ้หน่อไม้งามขนาดเนาะ
ห้าพัน
สองห้าพันบ่
เออ
หน่อไม้นี่ได้
เออ
อืม
ห้าพันนึงนะไปขายแพง
สองห้าพันขายคือเนาะ
เออ
ดอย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 
กระลุดกองกระลุดกองกองห้าแหละเนาะ
ข้าวต้ม <coughs> ข้าวต้มหมูบ่น
สามสามพันสองกอง
ข้าวต้มหมู
ต้มหมูขายเท่าไหร่กองเท่าไหร่กองห้าพันเอาให้ไอ้กองหนึ่ง
ไปไหมลูก
ข้าวต้มหมูกองห้าพันกีบอันนี้ใช่ข้าวต้มยัง
ข้าวต้มพัด
เดี๋ยวข้าวต้มผัดเอาแต่อันนี้แหละ
เออ มันก็เน่าในหั่นแหละถ้าตัวมันยังงามแบบนี้นี่นี่ยังขาวยังแดงแบบนี้ก็บ่ได้เน่า
กระหอก <coughs>
แต่นี่คือขาว
หอยน้อยเนาะหอยแครงเนี่ย
หอยแครงขุย
เขาบ่เอามาให้หลาย
อ๋อ
แครงน้อยหนังนัวได้มันเต็มตุ้ยเลยค่ะ
เทื่อเฮาก็จำเป็น แนวใดตัวงามเขา
กระหอกกระแตก็มีมัน
เอา
ซื้อไปขายต่อปะ
เอาไปซื้อไปกิน
ซื้อไปกิน
ไปปิ้งทาปลาแดก
อืม แซ่บเลยเนี่ยปูแดงปูหน้าบ่มีหมดยามเนี่ย
มีหั้นแหละแต่บ่ได้เอามา
คือว่าหายาก
มันยากคือบ่ลุงพุงใหญ่เลยบ่ได้เอามา
เขาขายคำที่ใกล้แล้วอ่ะ
แม่นแหละ
อืม
มาขับตอนเช้าแล้วมาขายพี่
โอ้
ขายแต่พี่เลยจะออกเมื่อหุ้นตัวละสามสิบสองตัวห้าสิบยังตัวหนึ่ง
โอ้สามสิบพัน นี่ก็เป็นคลิปภาพบรรยากาศตลาดเช้าบ้านนาโดนเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนพี่น้องเลยเนาะแนวอยู่แนวกินก็หลายพอสมควรเนาะมีอาหารจากธรรมชาติพืชผักปูหอยปูปลาเนาะมีอาหารทะเลก็มีเนาะมีบาสอนพาพี่น้องมาเลาะมาเก็บภาพบรรยากาศให้ได้เบิ่งได้ชมกันเนาะหลังจากที่บ่ได้มาเลาะตลาดนี้โดนเกือบเป็นปีปีปลายแล้วพี่น้องเนาะวันนี้ได้มีโอกาสมาเนาะคือว่าบรรยากาศคักหลายพี่น้องข้างหน้าเนี่ยแม่นโรงเรียนประถมบ้านนาโดนเนาะฝากทางเบื้องนั้นเนาะโอเคเนาะพี่น้องโอเคเนาะนี่ก็เป็นคลิปภาพบรรยากาศตลาดเช้าบ้านนาโดนเนาะขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปของบ่าวสอนมาตลอดเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวสอนที่ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะโอกาสหน้าพบกันใหม่สบายดี
ซื้อในเงินหลาย